สวัสดีจ้า ได้อีหยังมาแปลกๆ อีกแล้วพี่น้อง พาราดี จักอีหยังดอก คล้ายๆ เสาวรสล่ะพี่น้อง คล้ายๆ เสาวรส มาลองกินเบิ่ง พันธุ์เสาวรสล่ะพี่น้อง อือฮึ คล้ายๆ คือจั่งมื้อวานนี่ แต่บ่คือกันนะ รสชาติจะเป็นจั่งใด คือจั่งตำลึงทอง คือจั่งตำลึงทอง แต่ตำลึงทองหวานๆ อือหือ เปรี้ยว จะเป็นแบบนี้ อันเมื่อวานนี่จะเป็นแบบหนึ่ง แต่พันธุ์เดียวกัน ชนิดเดียวกัน แต่คนละพันธุ์ คนละสายพันธุ์
Egal wie fit du dich fühlst, ab 60 kann eine Pneumokokkeninfektion schwerwiegende Folgen haben und dich für lange Zeit ausnocken.
นี่ลูก
Schütze dich jetzt mit nur einer Impfung. Frage deinen Hausarzt nach einem Termin. Eine Initiative von Pfizer.
สายพันธุ์เสาวรสเลย เออ นี่เป็นเครือเดียวกัน คือจั่งตำลึงทองบ่วะ แค่นี้แหละพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า